นำวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับอันนี้ตอนแรกก็ใส่ฐานก่อนนะครับด้านในจะต้องยัดอลูมิเนียมฟอยล์นะครับผมจะใส่ไว้ด้านในช่องฐานเลยนะครับฐานเอวาจีสีนะครับ2ก้อนด้านบวกด้านบวกคือด,ด้านที่มีตวัวอักษรนะครับด้านลบก็ฝั่งนี้นะครับ ก็เช็คว่าแบตเตอรี่เข้ารอเปล่าถ้าเข้าก็จะขึ้นไฟสีแดงตรงนี้นะครับมาดูวิธีการใส่ฟิล์มกันนะครับสอดเข้าช่องตัวนี้นะครับเลื่อนไปแล้วก็กดทิ้งก่อนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ปิดฝา หมุนตัวนี้ตามเข็มนาฬิกาครับให้ตึงๆนิดนึงครับไม่ต้องแรงนะครับเวลาขึ้นฟิล์มถ้าด้านนี้หมุนก็แปลว่าฟิล์มเข้าแล้วครับยังไม่ตึงนะครับไม่หลุดแน่นอนครับการใช้งานก็เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าจะเป็น รับ ISO นะครับถึง400ตั้งตามค่าฟิล์มนะครับที่เราเลือกใช้ตรงนี้ก็เป็นโฟกัสแบบเลนส์เฟเดอร์นะครับวงด้านในจะเป็นน่าจะเป็นซิงค์แฟลนะครับเกี่ยวกับระยะคฟแฟก็เราก็จะ,ะวิธีโฟกัส แบบเลน n ์จเนอร์อาจจะหาดูเพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เนต็ตนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นหรือเปล่านี่ครับจะสังเกตเห็นว่านะครับจะต้องให้ภาพมันซ้อนกันเนี่ยมันแยกกันอยู่นะครับแล้วก็ต้องทำให้มันซ้อนกันแล้วก็ คือว่าโฟกัสเข้าแล้วก็ตื่นฟตีมครับถ่ายาอันนี้ครับอันนี้สมมติที่มืดๆนะครับแสงน้อยเราจะต้องกดนิ่งๆนะครับจนกว่าไฟสีแดงจะหยุดแม่ภาพอาจจะสั่นได้นะครับค่อยปล่อย ถ้ากดจัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งนะครับแดีมันน่าจะเตือนว่าแสงไม่พอเดี๋ยวถ้าแสงพอมันก็จะไม่ขึ้นนะครับมาเนี่ครับวิธีกรอฟิล์มกลับก็กดปุ่มด้านหลังนะครับแล้วก็มืออันนี้ก็น้ำฟิล์มเดินนะครับแฟลชก็ทํางานนะครับแฟลชที่แถมไปด้วย ขึ้นอฟิล์มไปล้างได้เลยขอบคุณครับ